อุ๊ยยังไง ดาราแม่ลูกสอง จู่ๆ ลบสเตตัสแต่งหนุ่มสิงคโปร์ทิ้ง ก่อความสงสัยขึ้นมาอีกครั้ง หลังคุณแม่ลูกสอง ซาร่า คาซิงกินี ออกงานเปิดตัวหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์ หวานใจคนใหม่พร้อมได้ตั้งสถานะแต่งงานแล้วผ่านทางเฟซบุ๊กว่า เมริด เดราคาย ทูเดย์วิธ เดราคาย พร้อมแท็กไปที่เฟซบุ๊กส่วนตัวของฝ่ายชายที่ใช้ชื่อว่า เดราคาย ท่ามกลางเพื่อนๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันรัวๆ อย่างไรก็ตามหลังขึ้นสถานะแต่งงานไปไม่นาน โพสต์ดังกล่าวก็หายไปไม่รู้ว่าเจ้าตัวลบทิ้งหรือไปอย่างไร